สงสารลูกหวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมดครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็อธิบายเองก็แล้วกันคุณมดติดติดไมค์ไม่ได้นะครับ จะจะเขียงเขียงเขียงไม้ใช่ไหมคุณมดอ่ะ
คือจะทำเป็นไม้ทรงต้นสูงๆมั่งแล้วครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ เอฟ ซี ก็มาจองนะครับก็เลยต้องสร้างในดินเหรอคุณมด
ก็สร้างต่อเขียงด้วยดินเนี่ยครับ
เออต่อเขียงในดินไม้ต้นนี้เหมาะในการที่สร้างทรงอิสระ เพราะว่าเป็นเป็นลักษณะออกมา free form จะไม่เขียงเป็นทรงต้นเอี้ยวอีกแล้วนะครับ นะลองเปลี่ยนสไตล์แบบไม้เจ้าตำรับเดิมก็คือประเทศ จีนญี่ปุ่น จะออกมากิ่งกิ่งไหนจะเอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอคุณมดตัดก่อนโหมันสวยมากเลยเดี๋ยวขอดูรากก่อนนะ โอ้โหนี่กี่ปีแล้วไม่รู้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า แค่ข้างหน้านี้ห้าเส้นแล้วนะครับ นับเส้นละ พันห้าสองพันสองพันสองห้าเป็นสิบ นะอันนี้ไม้ชุดแรกนะคุณมดนะ
ครับ
ชุดแรกที่ลงแล้วก็สามปีที่แล้วเราก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมเอาละดูครับสุดท้ายจะเป็นอย่างไรรอคุณมดพิจารณาก่อนนะครับ อันอันนี้เก็บล่างอ๋อต้องการสร้างสูงเหรอครับคุณมด
ครับพี่เขาจะเอาเป็นไม้
อ๋ออ๋อเจ้าของไม้ต้องการสร้างสูง
ครับ
นะ เพราะว่ามันอยู่ด้านเดียวถ้าอยู่ด้านโน้นเนอะสามารถที่ทำกิ่ง
เนี่ยพวกนี้มันต้องขบออกหมดเลยครับ
ต้องต้องเก็บนะฮะต้องเก็บ แล้วกิ่งไอ้ไอ้นี่เอาไว้ถูกไหม
เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีครับอาจารย์เดี๋ยวดูว่าพี่เขาจะ
ผมว่าสวยนะไว้อย่างเงี้ยทรงแปลกๆดี เป็นทรงที่ free form ผมผมชอบอยู่
เจ้าของมีทรงต้นมาตรฐานเป็นร้อยต้นเป็นร้อยต้นแล้วครับเบื่อครับ
มีเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้นะฮะอีกประมาณสักสิบปี เป็นเกษียณวัยเกษียณก็จะขายไม้กลุ่มนี้ประมาณสักยี่สิบสามสิบล้านนะฮะ เป็นไปได้นะครับมีคนทำแล้วนะสวนบอนไซลุงนิด ทำมาแล้วนะครับสิบกว่าล้านแล้วก็เป็นเรื่องจริงบนโลกนี้แค่สร้างโม่งหนูลาเป็นตำรับนะก็ถือว่าสดุดีครูบาอาจารย์ไว้นะ ค่ะครูลุงนิดก็ถือว่าเป็นต้นตำรับต้นแบบให้พวกเรา นะครับรุ่นหลังได้เจริญรอยตามนะลุงนิดนะ เราต้องกล่าวถึงหน่อยนะคุณมดนะ
ครับ
เพราะว่าเรากตัญญูกับครูบาอาจารย์ในรวยทุกคนนะคุณมด
ครับ
เนี่ยคุณมดก็เริ่มรวยแล้ว นะรวยมานานแล้ว นะ มันมันเป็นเรื่องที่ชอบนะคุณมดนะ ถ้าคนเราไม่ชอบปลูกต้นไม้ไม่ได้หรอกโหนี่เก็บครีมนี้ต้องบอกก่อน เอฟ ซี นะครับอันนี้เป็นครีมปากนกแก้ว
อ๋อมีปาดอีกที
ปากนกแก้ว สิบสองนิ้ว แล้วก็ใช้มีดปาดอีกคัตเตอร์ธรรมดานี่แหละ นะครับ คลิปนี้มีราคานะครับ เพราะว่ามันแดดร้อนนั่นเอง ให้ทุกท่านได้ดูกระบวนการขั้นตอนในการ การเก็บไม้เขียงไม้ นะ การที่จะเขียงไม้ครั้งแรกเลย อันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอมาเก็บที่หลังก็ได้นะครับ คุณมดนะ
ครับ
ตรงนี้เราต้องเก็บในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ ต้องให้เอฟซีทุกท่าน
เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆอ่ะครับ
เออ ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับนะลองดู เราก็ลองหาทรงอยู่นะครับ เออตัดออกมาเหลือประมาณนี้นะ สูงประมาณหนึ่งฟุต นะสามสิบห้าเซนโดยประมาณ นะครับ เป็นไม้งาม หน้าไม้ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้เพราะว่าสันสันมันรองรับครับ เราเวลาเราเลือกไม้นะฮะ จะเขียงไม้ท่านสังเกตดูเวลาเลี้ยงไปจัดราก อันนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ สันล่างนี่ต้องรับ อันนี้สูตรลุงนิดเลยนะลุงนิดก็เขาบอกอย่างนี้นะ รับกับกิ่งหนึ่ง อันนี้ก็รับกับกิ่งสองนะครับ ประมาณนี้ อ่าลองดูลองดูลองดู เอาละเป็นแบบนี้ครับตอนนี้ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเก็บในรายละเอียดตั้งใจจะเอาทรงนี้แล้วล่ะ เออผมก็ว่าสวยนะไม่เคยเห็น
ทำเป็นไม้แปลกๆมั้งครับอาจารย์แบบเป็นไม้ทรงต้นยืนสูงๆอ่ะเพราะว่าไอ้ทรงต้นซูโม่ซ้ายขวา
เออ ใช่ใช่ใช่ เรามีเยอะแล้วมีเยอะแล้ว
ใช่ครับ
เอาลองดู เดี๋ยวครับ เอฟ ซี ก็อยากจะ อยากจะรู้เหมือนกันเครื่องมืออย่างนี้ อันนี้ประมาณกี่นิ้วครับคุณมด
ไม่แน่ใจเลยอาจารย์
สิบสองนิ้วหรือสิบห้านิ้วไม่เกิน หนึ่งฟุตก็สิบสองนิ้ว จะดีครับของผมเล็กไปแปดนิ้วไม่ดี นะอันนี้ก็เหมือนกันครับหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าทั่วไปคือคัตเตอร์ โอเคเพราะนั้นมาดูคุณมดก็จะเก็บแต่นี้ยังไม่จบนะฮะต้องเก็บไปอีกเพราะว่ารอแดดร่มลมตกก่อน ส่วนที่เก็บในรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวคุณมดก็จะมาใช้สิ่ว นะ
นี่นะครับที่จินตนาการไว้ครับอาจารย์
ค่อยๆ ครับผมเป็นไงครับ
ก็คือที่ที่วางแผนไว้คร่าวๆสำหรับพี่เจ้าของอยากได้ไม้ถูกก็อาจจะอันที่เป็นกิ่งหนึ่งหรือว่าถ้าอันนี้มันใหญ่ไปผมก็จะมาตัดเปลี่ยนแผนใหม่
เลี้ยงเล็กไป
อันนี้เป็นสอง
ครับ
อันนี้เป็นสองอันนี้เป็นต้นขึ้นมา
ใช่
มันก็จะแบบทำเป็นไม้
ก็คือคือด้านกว้างกว้างซ้ายกว้างขวาถูกไหม
ครับ
แล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปก็ดึงหลังดึงหน้า
จบสูงประมาณสักหกสิบเซนเจ็ดเซนประมาณนี้ครับ
เออนะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเออคุณมดที่คุณบอกคุณมดบอกว่าถ้าเห็นว่ามันบวมไม่สวยคุณมดตัดนี่เลี้ยงกิ่งเล็กไป มันก็จะสวยแต่ใช้เวลา นะครับมันก็แล้วแต่ถ้าถ้าต้องการที่ไม่เอาตรงนี้ใช่ไหมครับคุณมด ตัดปังนี่
ครับ
หรือไม่งั้นก็ตัดทางนี้ทิ้ง ปั๊บมานี่ก็มีตาอยู่นี่หรือตานี่
ครับ
ก็แล้วแต่มันก็กลับเข้าสู่ทรงต้นเอี้ยวแต่ถ้าทรงแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันใหญ่แบบนี้แปลกประหลาดไม่มี
ครับ
ทรงเดียว
ก็อาจจะทำเป็นทรงนี้แหละครับอาจารย์แปลกๆอะครับให้มันเป็นไม้ยืนสูงๆอะ
นะ นะ นะครับ ทีนี้ข้อสำคัญคือเราทำได้วันนี้ประมาณนี้ก่อน นะหลังจากนั้นค่อยว่ากันจะมีการปรับทีหลังก็ว่ากันนะคุณมดนะ
ใช่ครับเพราะการทำไม้อะการการวางแผนรอบแรกอะหรือว่าเวลาไม้เขาแตกมาให้ในทีอะมันมีการเปลี่ยนแปลงมาได้ตลอดอะ
นะการทำไม้ไม่ ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่จบทีเดียวไม่จบทีเดียว
มันมันไม่ตายตัว ครับผม
บางทีทำไปสองปีเขียงใหม่เหมือนเหมือนโมกต้น
ตัดทิ้งทำใหม่
<laughs> หลายต้นด้วยนะคุณมดนะ เออพอตัดแล้วสวยนะ
ครับผม
เออนะตอนอยู่เนี่ยไม่มีคนมาซื้อเลย
ครับ
พอตัดปังมีคนมาซื้อ <laughs> ซื้อแต่ซื้อแต่โคนอะนะ <laughs> ตอนที่สวยไม่ซื้อเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยรอดูในตอนต่อไป
สมัยก่อนเนี่ยแหละเล่นอย่างเงี้ย
ใช่
เขาจะมองแต่ทรงเนี้ยทรงสูงแล้วก็กิ่งหนึ่งจะขึ้นมาเยอะเลยแล้วค่อยมีกิ่งหนึ่ง
ใช่ครับเหมือนเราไปขุดตะโกอ่ะ
ทำเล่นไปจบสวย
เออเออใช่เหมือนเออเออคล้ายๆเออเขาใช่ใช่ทรงนั้นเลยทรงตะโกเลย
ไปไปไปขุดตะโกป่า ตะโกป่าอย่างเงี้ยครับ
จริงๆผมก็คิดเป็นทรงนี้นะที่ผมคิดอยู่ในใจคล้ายๆไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้คล้ายๆกันได้เหมือนกัน เออแต่พอมันตัดแล้วมันได้แหละ
เอาได้ได้ได้นะครับอยู่ที่เจ้าของไม้นะครับ
ใช่ครับอยู่ที่ที่เจ้าของครับผมก็มีหน้าที่ทำตามที่เขาต้องการ
ก็สวยครับ
สวยเลย
นะครับเรียบร้อยก็สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะไม้ต้นนี้นะครับ สวยตั้งแต่สันราก อันนี้เราเปลือยรากลงไปอีกเนี่ยจะเห็นโคนสวยมาก หนึ่งฐานสวยละเรามาสร้าง โคนผาย ต่อไปก็จะสร้างความปลายให้เรียว นะครับแล้วก็ฟอร์มจบก็น่าจะประมาณ โอ้สูงอยู่ แล้วแต่นะฮะเราต้องการกิ่งยืดขึ้นไปหน่อยก็เจ็ดสิบแปดสิบเซนถ้า soft หน่อยก็จะประมาณนี้ นะครับสวยครับโอเคก็ให้เป็นกรณีศึกษาให้กับทุกท่านนะครับสร้างงานไปด้วยกันครับ